สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ได้จัดฉายรอบสื่ออย่างยิ่งใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Step Up to Runway ปลายทางฝันฉันมีเธอ ซึ่งเข้าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ โดยภายในงานได้พบกับผู้กำกับอย่างใหญ่กรพัฒน์พร้อมทัพนักแสดงอย่างคับคั่ง ที่มาร่วมงานรอบสื่อในครั้งนี้และยังได้ฟังเสียงเพลงประกอบภาพยนตร์เพราะๆจาก First อนุวัฒน์ทั้งนี้ทาง Bloom แปดสิบเก้า ขอฝากให้ผู้ชมทุกท่านช่วยสนับสนุนหนังไทยกันด้วยค่ะ
ครับผมเลย ครับวันนี้ก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดีครับผมฉายในรอบกาล่าครับเราก็ทีมงานนักแสดงเราก็มาเต็มที่ครับผมสำหรับ Step Up to Runway ปลายทางฝันฉันมีเธอครับผมวันนี้ก็เป็นวันแรกครับผมที่ก่อนเข้าฉายครับจริงผมว่ามันเป็นหนังที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนะครับไม่ว่าจะสาขาอาชีพอะไรแบบนี้ครับผมก็เหมือนแบบเป็นการแบบว่าทำให้ทุกคนสร้างแรงบันดาลใจให้ในการใช้ชีวิตต่างๆ ซึ่งเป็นแบบตัวเดินเรื่องก็คือนางเอกของเราในการแบบ ปลุกฝันนี้อะไรครับผม
ใช่ เออในเรื่องหนูก็จะเป็นคนที่แบบเอออยู่เออผู้พ่อเป็นครูสอนเปียโนค่ะแล้วเราเนี่ยก็มีความฝันที่จะตามหาแม่ที่ออสเตรียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ระหว่างไปตามหาแม่เนี่ยก็มีแบบเอ่ออุปสรรคหรือว่าเจอคนมากมายนะคะแต่ว่าถ้าจะเป็นยังไงต้องไปดูกันค่ะเอ่อในหนังเนี่ยอลิสจะเป็นคนที่ถ้าเขามีเป้าหมายเนี่ยเขาก็จะทำให้สำเร็จค่ะแต่ว่าอาจจะต่างนิดนึงเพราะว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่ ท้อแท้ง่ายแล้วก็เป็นคนที่ล้มเลิกง่ายด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นอลิสเนี่ยจะเป็นคนที่จะทำเป้าหมายให้สำเร็จอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
Character ในตัวในตัวละครนะครับ character เป้ยๆเนี่ยก็จะเป็นช่างแต่งหน้าด้วยด้วยตัวเราเองเนี่ยเราก็เป็นคนแต่งหน้าไม่เป็นอยู่แล้วด้วยเนาะก็ ด้วยความเป็นเราอยู่แล้ว นะครับก็แต่งหน้าไม่เป็นแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าโชคดีที่มีพี่ช่างแต่งหน้าในกองพี่ช่างอ่าทำผมในกองคอยช่วยเหลือแล้วก็มีพี่พีทด้วยคอยช่วยเหลือ อ่า acting ต้องประมาณไหนพี่พี่พีทครับประมาณไหน
เบอร์ใหญ่
เอาต้องเบอร์ใหญ่เลยอืมต้องเป็นตัวแม่เลย
สะบัด ก็อ่าเรื่องนี้รับบทเป็นเป็นช่างผม ครับ ก็คือเราจะเป็นเพื่อนกัน แต่จริงๆก็คืออ่าทีม Step Up เนี่ยก็คือเรามีมีมีหลายคน ครับ ค่ะแต่ว่าในในทีมก็คือเราจะรับบทหน้าหน้าที่ของเราก็คือแบบออกแบบทรงผมให้กับน้องอลิสอีกทีนึงเวลาที่แบบมีงานหรือว่าไปประกวด
ครับ
ค่ะ character ก็จะเป็นคนแบบสนุกเฮฮาแต่ว่าเวลาทำงานก็จริงจัง ก็เพราะว่าเล่นเป็นพี่เขาเพราะฉะนั้นก็ต้องมีแบบสติ นิดนึงอะไรเงี้ย
ครับผมก็ในใน ในในภาพยนตร์เราจะเล่นเป็นเชฟครับซึ่งแตกต่างจากตัวจริงเพราะว่าเราทำอาหารไม่ค่อยเป็นแต่ว่าพอดีว่าได้ทางกับครับพี่ใหญ่ก็บีฟมาว่าวันนี้เดี๋ยวซีนนี้ทำเมนูแบบนี้นะก็ ค่อยๆทำศึกษาไปได้ skill ไปในตัวด้วยเดี๋ยวทำอาหารกินที่บ้านอะไรเงี้ยครับแล้วก็ character จริงๆมันมันต่างจากตัวจริงเพราะว่าตูมตามอ่ะเขาเป็นคนที่
เวลาหนังสัตว์
อบอุ่นก็ไม่ใช่อบอุ่นเป็นผู้ชายนิ่งๆสุขุมจะคอยช่วยเหลืออเล็กซ์ตลอดเวลาเวลามีปัญหาอะไรครับซึ่งมันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่เราได้เล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครตัวนี้มันดูเท่ดีนะเป็นผู้ชายที่ดูอบอุ่นดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับฝากด้วยครับ
รับบทเป็นนารินค่ะเป็นน้องสาวของพระเอกค่ะก็จะเป็นคนที่ร่าเริงสดใสแล้วก็คอยตามช่วยพระเอกนางเอกประมาณนี้ค่ะก็จะเข้าฉากส่วนใหญ่กับ พี่พี่แทนแล้วก็พี่โอมพี่อเล็ก
ก็ในเรื่องรับบทเป็นกายครับเป็นเพื่อนสนิทพระเอกครับก็ character ก็จะกวนๆหน่อยครับเป็นคน ใจกากปากเก่งอะไรครับก็เป็นคนที่ ช่วยให้ ไม่บอกดีกว่าไปดูในหนังดีกว่า
เป็นความลับซะแล้ว
ไม่ได้มีความลับซะแล้ว
ความลับที่อยู่ในใจ
เป็นความลับที่คนก็รู้
เทป
ครับ
เทป
อันนี้คือ character ใช่ไหมครับ คือในเรื่องเนี่ยเทปรับบทเป็นจ่องครับเป็นก็เป็นหัวหน้าทีมดีไซเนอร์กัน character ก็จะเป็นแบบคนที่แบบ ก็จริงจังกับการทำงานเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีทุกคนเข้ามาช่วย support เราในทีมเพื่อแบบทำตามความฝันของน้องอเล็กซ์ด้วยครับผม จริงๆก็แค่นั้นเลยแต่เราจะแบบเราจะมีตัวที่สร้างสีสันก็คือสองคนนี้ ทางฝั่งนี้นี่ในทีมของเรา
ชีสเค้กจริยานะคะ
ตัวจริงเป็น
ตัวจริงเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กตัวจริงไปอีกโปรโมทให้แม่เขาก็เลยอย่างเราก็จะมาสร้างความสนุกให้นะคะเพราะว่าอย่างในเรื่องเนี่ยเราก็จะเล่นเป็นใจดีนะคะเราเป็นแม่บ้าน
ครับ
แต่เราเป็นแม่บ้านที่ไม่ธรรมดา ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องติดตามชม
ชีสเค้กนริยา
ตัวจริง ตามเกมครับให้ชื่อของเขาด้วยนะคะ
แล้วเขิน
ให้มากี่บาทเนี่ย บิ๊กครับเอ่อบิ๊กวิสาครับเล่นเป็นคุณพ่อนะครับเป็น เอ่อเป็นคุณครูแล้วก็เป็นเจ้าของโรงเรียนสอนดนตรีครับซึ่งเป็นคุณพ่อของน้องอลิสครับ ก็ผมมีความฝันของเป็นคุณพ่อ ความฝันนั้นน่ะอยากจะไปส่งต่อถึงลูกครับแต่ว่าลูกนั้นเขาก็มีความฝันของเขาครับดังนั้นก็ไปติดตามชมกันได้ครับ
ครับผมก๊อตสุธิรัตน์ครับผมเล่นเป็นบอลฮะบอลก็คือเล่นเป็นครอบครัวเดียวกับพี่ชีสเค้กกับน้องคานี่ฮะเล่นง่ายมากเพราะว่าเราสวมบทบาทความเป็นพ่ออยู่แล้วทั้งนอกและในนะฮะรวมไปถึงนะครับผมได้ร่วมกับผมมาเสียดายอย่างหนึ่งนะในในในหนังคือผมไม่ได้ร่วมซีนกับพี่โอม
ผมก็เสียดายพี่
คือไม่ได้ไม่ได้ประกบกันเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ประกบกันแต่ชีเค้กจริยา ตัวจริงไหม ตัวจริง
ตัวจริง
ครับผมฝากไว้ด้วยฮะเรื่องนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ควรจะดูใน หนังไทยตอนนี้เปิดใจให้หนังไทยเยอะๆครับผม
ใช่เพราะว่าเราจะได้ทั้งแรงบันดาลใจและความสนุกเพราะว่าเราเครียดกันมาเยอะแล้ว
ถูกต้องจ้ะ
มาสนุกที่โรงภาพยนตร์ได้ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะคะ
ครับผม
จากจากที่รอบสื่อวันนี้นะครับผมโอเคเลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ทำมา ถือว่าประสบความสำเร็จ ไปก้าวหนึ่งแล้วครับผมทีนี้เหลือเหลือแต่ว่า ผู้ชมคนไทยทุกคน มาช่วยสนับสนุนหนังไทยเรื่องนี้มาดู หนังไทยเรื่องนี้กันเยอะๆครับผมอยากให้มาดูครับเพราะว่าหนังไทยเรื่องนี้อาจจะไม่เหมือนหนังไทยเรื่องอื่นมันเรื่องนี้มันจะมีแรงบันดาลใจดูแล้วแบบ ทุกคนอาจจะมีแรงบันดาลบันดาลใจที่จะต่อสู้ที่จะทำความฝันให้เป็นจริง อะไรประมาณนี้ครับผมครับต้องต้องลองมาดู
ครับผมก็ Step Up to Runway นะครับปลายทางฝันฉันมีเธอครับผมก็จะฉายกันในโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ครับผมแล้วก็จะเป็นหนังเบาสมองที่ทุกคนสามารถดูได้แน่นอนครับผมสนุกแน่นอนครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ